วันนี้วันเกิดเขาค่ะ
เหรอ
วันเกิดน้องค่ะ
นี่วันเกิดนะ
ถอดรองเท้าลูก ถอดรองเท้า ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าลูก
วันเกิด
เอาใส่ลูก เอาใส่
วันเกิด วันเกิดก็เกิด
ค่ะ
บุญ เกิดกุศล
มาทำบุญ
นี่ชื่อน้องอะไรนะ
น้องเอิญค่ะ เดี๋ยวน้องเนาะ ตามใส่
ชื่อน้องเอิญเหรอ
ค่ะ
น้องเอิญนะ น้องเอิญ วันนี้เป็นวันเกิด
ไอ้บัตรเขาปาด
ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าดิ
ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้า โอ้
จับแม่ไว้ จับแม่ไว้
แม่ แม่ก็เป็นแม่เทวดา ลูกก็เป็นนางฟ้านะ สาธุนะ วันเกิด วันเกิดใครอ่ะ
วันเกิดเด็กน้อยค่ะ
น้องเอิญเหรอ น้องเอิญเหรอ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ละ
6 ขวบค่ะ
6 ขวบแล้วนะ
ค่ะ
ถือว่าโยมได้ทำบุญแล้วนะ วันนี้
เอิญทุกข้าพระ
อ้าว
ทุกพระลูก
อันนี้ถือว่าโยมได้ทำบุญแล้วนะ
ค่ะ
อาตมาก็จะให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องเอิญนะ
ค่ะ
ของขวัญวันเกิด ให้ของขวัญนะ
ครับลูก
ของขวัญวันเกิด
ค่ะ
ให้ของขวัญ แล้วก็เดี๋ยวให้หมูเด้งด้วยนะ ให้หมูเด้ง เป็นของขวัญนะ วันเกิดให้น้องเอิญ รู้จักหมูเด้งไหม
รู้จักครับ
วันนี้เอาตัวเล็กไปก่อนนะ เอาหมูเด้งตัวเล็ก
ครับ
หมูเด้งตัวเล็กนะ ให้เป็นของขวัญวันเกิดนะ ให้หยิบเด้ เอาตัวไหนดี หมูเด้งนะ
ขอบคุณครับ
รู้จักหมูเด้งไหม เนี่ย หมูเด้ง ให้แม่ด้วย ให้แม่ด้วย รางวัลแห่งความดีนะ ถือว่าเป็นแม่ดี แม่ที่ดี เป็นแม่เทวดา ลูกก็เป็นลูก เป็นลูกเทวดาด้วยนะ ให้อยู่ดีมีความสุขนะ อายุมั่นขวัญยืน สาธุ สาธุ
ไอ้ข้าวปั้นอะ
ฮะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ข้าวปั้นค่ะ เขาถามน้องข้าวปั้นค่ะ
อ๋อ
น้องข้าวปั้นที่อยู่ข้างวัด
อ๋อ
เป็นชั้นเดียวกัน
เอาอยู่ชั้นเดียวกันเหรอ
ค่ะ อนุบาล 3
เอาไปให้ข้าวปั้นดูนะ
ครับผมลูก
เราก็ได้หมอน มีหมอนหมูเด้งอะ เขาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เขาไม่ได้หมอนหมูเด้งนะ
จับไม่ได้ค่ะ
อ๋อ เหรอ
จับฉลากค่ะ
อ๋อ ไม่ได้
ทุกคนค่ะ เพราะว่าเด็กนักเรียนเยอะค่ะ
ใช่ เอาไว้มี ถ้าเจอจะได้เอาหมูเด้งมาให้นะ เอาหมอนหมูเด้งเนี่ยนะ หนาวไหม
หนาวครับลูก
มีหมอนหมูเด้งจะได้อุ่นหน่อยนะ
ครับ
แล้วแม่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบุญแถมค่ะ
ชื่อบุญแถมนะ มีบุญเยอะๆ นะ มีทั้งบุญด้วย แล้วก็ได้แถมด้วยนะ
หาที่น้ำเลย
ไป เดี๋ยวไปโรงเรียนใช่ไหม
วันนี้โรงเรียนหยุดค่ะ
เออ วันนี้วันครู
ค่ะ เกิดวันครู
เออ วันเกิดด้วย แล้วเป็นวันเกิดด้วย อายุเท่าไหร่ละ
6 ขวบค่ะ
6 ขวบนะ
ค่ะ
น้อง
น้องเอิญค่ะ
น้องเอิญนะ น้องเอิญเป็นเด็กดีนะ
ครับ
ทำแบบนี้ดิ
เยี่ยม
เด็กดี
มือไม่เห็น
เอาก็เด็กดี
ครับ
นั้นยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
เด็กเทียมเทียม
เด็กเทียม
นั้นยอดแย่
ยอดแย่
เหล่านี้
เหล่านี้
เป็นเด็กดีแท้
เป็นเด็กดีแท้
ไม่ยอดแย่
ไม่ยอดแย่
แต่ยอดเยี่ยม
แต่ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม สาธุ เอาละ เป็นเด็กยอดเยี่ยมนะ นะ
ครับ
เป็นเด็กดีละ ให้แข็งแรง แข็งแรงนะ
ครับ
เออ แข็งแรง แล้วก็มีความสุข มีความเจริญนะ
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกด้วย แล้วก็ทั้งครอบครัวด้วยนะ ทุกคน อยู่ที่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ตรงข้างบ้านผู้ใหญ่หมู่ 3 นี่นะคะ
อ๋อ สาธุนะ
ไป